Q&A ปักหมุดรวมคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม มะเร็งเต้านมสามารถตรวจพบได้ในเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นจริงหรือ คำตอบคือ ไม่จริงค่ะ ผู้ชายก็สามารถตรวจพบมะเร็งเต้านมได้ เพียงแต่มีโอกาสน้อยแค่ 1% เท่านั้น มะเร็งเต้านมเป็นพันธุกรรมหรือไม่ คำตอบคือ ส่วนน้อยเท่านั้นที่จะเกิดจากการถ่ายทอดความผิดปกติทางพันธุกรรม ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากความผิดปกติของเซลล์ที่เกิดขึ้นภายหลัง อายุไม่ถึง 30 ปี สามารถตรวจพบมะเร็งเต้านมได้หรือไม่ มะเร็งเต้านมสามารถตรวจพบได้ตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไป โดยช่วงอายุที่พบมากที่สุดคือ 35-55 ปี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ พบก้อนที่เต้านมเท่ากับเป็นมะเร็งเต้านม การตรวจพบก้อนที่เต้านม นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นมะเร็งเต้านมเสมอไป โดยก้อนที่เต้านมนั้นมีโรคกลุ่มหลักๆ อยู่ 3 กลุ่ม ได้แก่ ซีสต์เต้านม เนื้องอกเต้านมไม่รุนแรง และมะเร็งเต้านม มะเร็งเต้านมเป็นแล้วสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่ หากพบในระยะเริ่มต้นมีโอกาสหายขาดสูงค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับระยะที่พบแพทย์ หากมาพบแพทย์ในระยะเริ่มต้นได้เร็วเท่าไหร่ โอกาสหายขาดก็จะมากขึ้นเท่านั้นค่ะ